สมเด็จพระบรมราชาที่สามหรือสมเด็จพระเจ้าเอกทัตหรือสมเด็จพระที่นั่งสุริยาศน์อมรินทร์ เป็นพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่สามสิบสามและเป็นรัชกาลสุดท้ายแห่งอาณาจักรอยุธยา ทรงครองราชย์ระหว่างปีพศสองพันสามร้อยเอ็ดถึงเจ็ดเมษายนพศสองพันสามร้อยสิบ สมเด็จพระบรมราชามีพระนามเดิมว่าเจ้าฟ้าเอกทัต เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ประสูติแต่กรมหลวงพิพิธมนตรี เมื่อ พระราชบิดาปราบดาภิเษกในปีพศสองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า จึงโปรดให้ตั้งเป็นกรมขุนอนุรักษ์มนตรี หนึ่งปีก่อนพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศสวรรคตนั้นพระองค์ทรงแต่งตั้งเจ้าฟ้ากรมขุนพรพินิจ พระนุชาของเจ้าฟ้าเอกทัตให้เป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล แต่เจ้าฟ้ากรมขุนพรพินิจทูลว่า เจ้าฟ้ากรมขุนอนุรักษ์มนตรีพระเชษฐายังคงอยู่ขอพระราชทานให้เป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลน่าจะสมควรกว่า พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศจึงตรัสว่า กรมขุนอนุรักษ์มนตรีนั้นเป็นวิสัยพระทัยปราศจากความเพียร ถ้าจะให้ดำรงฐานานุศักดิ์อุปราชสำเร็จราชการกึ่งหนึ่ง ก็จะเกิดวิบัติชิบหายเสีย เห็นแต่กรมขุนพรพินิจกอบด้วยสติปัญญาฉลาดเฉลียวควรจะดำรงเศวตฉัตรรักษาแผ่นดินได้ แล้วรับสั่งกับกรมขุนอนุรักษ์มนตรีว่า จงไปบวชเสีย อย่าอยู่ให้กีดขวาง กรมขุนอนุรักษ์มนตรีเกรงพระราชอาญาจึงจำพระทัยทูลลาผนวดไปประทับณวัดละมุดปากจัน ส่วนเจ้าฟ้ากรมขุนพรพินิจได้รับอุปราชาภิเษกเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล เมื่อพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเสด็จสวรรคตในปีพศสองพันสามร้อยเอ็ด พระเจ้าอุทุมพรเสด็จขึ้นครองราชย์ระหว่างนั้น กรมขุนอนุรักษ์มนตรีเสด็จมาประทับณพระที่นั่งสุริยาศน์อมรินทร์ราวสองเดือนต่อมาพระเจ้าอุทุมพรเสด็จไปถวายราชสมบัติแก่กรมขุนอนุรักษ์มนตรีแล้วเสด็จออกผนวดประทับณวัดประดู่ทรงธรรม กรมขุนอนุรักษ์มนตรีจึงเสด็จขึ้นราชาภิเษกณพระที่นั่งสรรเพชญปราสาท ทรงพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชามหาดิศรบวรสุจริตทศพิธธรรมทเรศ เชษฐโลกานายกอุดม บรมนาถบรมบพิตรพระพุทธเจ้าอยู่หัว ในระหว่างที่พระองค์ทรงครองราชย์พม่าได้ยกกองทัพเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพศสองพันสามร้อยสาม พระเจ้าเอกทัตได้ทรงขอให้พระเจ้าอุทุมพรลาผนวดมาช่วยบัญชาการรบ พระเจ้าอลองพญาพระมหากษัตริย์พม่าที่ยกทัพมาแต่สวรรคตเสียก่อน ต่อมาในปีพศสองพันสามร้อยเจ็ด พระเจ้ามังละโอรสของพระเจ้าอลองพญาได้เป็นพระมหากษัตริย์พม่าและส่งกองทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาอีก ให้เกณฑ์กองทัพลาวเจ็ดหมื่นนายยกเข้าตีเมืองไทยสองทาง ทางทิศใต้เข้ามาตีเข้าทางเมืองมะริด ส่วนทางเหนือตีลงมาจากแคว้นล้านนา แล้วบรรจบกันที่กรุงศรีอยุธยาเป็นศึกขนานกันสองข้างโดยได้ล้อมกรุงศรีอยุธยานานหนึ่งปีสองเดือนก็เข้าพระนครได้เมื่อวันที่เจ็ดเมษายนพศสองพันสามร้อยสิบ ในพงศาวดารฉบับหอแก้วและคองบองของพม่า ได้บรรยายให้เห็นว่าในสงครามครั้งนี้ผู้ปกครองกรุงศรีอยุธยาเองก็ได้เตรียมการและกระทำการรบอย่างเข้มแข็ง มิได้เลวไหลอ่อนแอ สาเหตุการเสด็จสวรรคตของพระเจ้าเอกทัตมีสันนิษฐานไว้หลายข้อ ในหลักฐานของไทยส่วนใหญ่ บันทึกไว้ว่าพระองค์เสด็จสวรรคตจากการอดพระกยาหารเป็นเวลานานกว่าสิบวัน หลังจากที่เสด็จหนีไปซ่อนตัวที่ป่าบ้านจิก ใกล้กับวัดสังฆวาส ทหารพม่าเชิญเสด็จไปที่ค่ายโพสามต้น เมื่อเสด็จสวรรคต นายทองสุขได้นำพระบรมศพไปฝังไว้ที่โคกพระเมรุตรงหน้าพระวิหารพระมงคลบพิตร ต่อมา สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีได้ทรงอัญเชิญพระบรมศพขึ้นถวายพระเพลิงตามโบราณราชประเพณี ฝ่ายพงศาวดารพม่าระบุว่าเกิดความสับสนระหว่าง การลบหนีในเหตุการณ์กรุงแตกจึงถูกปืนยิงสวรรคตที่ประตูท้ายวัง ส่วนคำให้การของแอนโทนีโกยาตันตำแหน่ง Head of the Foreign European เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พศสองพันสามร้อยสิบเอ็ด มีว่า กษัตริย์องค์ที่สูงวัยถูกลอบปลงพระชนโดยชาวสยามเช่นเดียวกัน หรือไม่พระองค์ก็ทรงวางยาพิษตนเอง คำให้การชาวกรุงเก่าปรากฏความว่า ทรงพระกรุณากับอาณาประชาราษฎร์ทั้งปวงแผ่เมตตาไปทั่วสารพัดสัตว์ทั้งปวง ในคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรม ปรากฏความว่าพระองค์ตั้งอยู่ในธรรมสุจริต บพิตรเสด็จไปถวายนมัสการพระศรีสันเพชรทุกเพลามิได้ขาด พระบาทจงกรมอยู่เป็นนิจ บพิตรตั้งอยู่ในทศพิธสิบประการ แล้วครอบครองกรุงขันธสีมา ทางสมณพราหมณ์ก็ชื่นชมยินดีปรีเป็นสุขนิราชทุกขภัย ด้วยเมตตาบารมีทั้งฝนก็ดีบริบูรณ์พูนความสุขมิได้ดาน ทางข้าวปลาอาหารและผลไม้มีรสโอชา ฝูงอาณาประชาราษฎร์และชาวนิคมชนบทก็อยู่เย็นเกษมสาร มีแต่จะชักชวนกันทำบุญให้ทาน และการมโหสพต่างๆ ทั้งนักปราชญ์ผู้ยากผู้ดี มีแต่ความสุขที่ทุกขอบขันธสีมา นอกจากนี้จากหลักฐานทั้งสอง ยังได้กล่าวถึงพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระเจ้าเอกทัต เช่น ทรงออกพระราชบัญญัติเครื่องชั่งตวงวัดต่างๆ มาตราเงินบาท สลึง เฟืองให้เที่ยงตรง และโปรดให้ยกเลิกภาษีอากรต่างๆ เป็นเวลาสามปี รวมทั้งทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา บ้านเมืองสงบ การค้าขายเจริญ ทรงบริจาคพระราชทรัพย์ให้แก่คนยากคนจนเป็นจำนวนมาก พระราชกรณียกิจทางด้านศาสนา ทรงทนุบำรุงพระพุทธศาสนา โปรดให้หล่อพระพุทธรูปขนาดเท่าพระองค์ และบริจาคทรัพย์ทำการเฉลิมฉลองพระพุทธรูปแล้วอัญเชิญพระพุทธรูปพระองค์นั้น ไปยังวัดวิหารหลวง วัดพระศรีสันเพชร ในช่วงต้นรัชกาล ทรงบริจาคพระราชทรัพย์เพื่อสร้างพระอารามขึ้นมาสองแห่ง คือวัดละมุด และวัดคุทธาวาส และยังพระราชดำเนินไปนมัสการพระพุทธบาทที่สระบุรีเป็นประจำทุกปีอีกด้วย และเมื่อยามสงบสุข พระองค์โปรดทำบุญบริจาคทรัพย์ให้แก่ผู้ยากไร้เป็นประจำเช่นกัน บัญชีพระนามเจ้านายในคำให้การชาวกรุงเก่า ระบุว่าพระเจ้าเอกทัตมีราชโอรสธิดาห้าพระองค์ ประสูติแต่กรมขุนวิมลพัฒน์ พระอัครมเหสีคือ หนึ่ง เจ้าฟ้าหญิงสิริจันทรเทวี ประสูติแต่เจ้าจอมบรรดาเพ็งพระสนมอีกอีกสองพระองค์คือ หนึ่ง พระเจ้าหญิงสตันสลิน สอง พระเจ้าชายประเวศกุมาร ประสูติแต่เจ้าจอมบรรดาแม้นพระสนมอีก มีสองพระองค์คือ หนึ่ง พระเจ้าหญิงสูรา สอง พระเจ้าชายสุทัศน์ ส่วนบัญชีรายพระนามพระราชวงศ์และข้าราชการสยามที่พม่าว่าจับไปได้จากกรุงศรีอยุธยาเมื่อกรุงเสียในปีพศสองพันสามร้อยสิบ ระบุรายพระนามเจ้านายว่ามีพระราชายาสีพระองค์ และมีพระราชโอรสธิดาเจ็ดพระองค์ ในสมเด็จพระที่นั่งสุริยาศอมรินทร์ถูกจับไปยังพม่าได้แก่ พระราชชายา หนึ่ง พระนางเมาลี สองหม่อมมิ่ง สามหม่อมสี่ สีหม่อมศิลา ส่วนพระราชบุตร หนึ่งพระองค์เจ้าชายประเภท สองพระองค์เจ้าชายสุรเดช สามพระองค์เจ้าชายเศรษฐ สี่พระองค์เจ้าหญิงประพิมพ์ ห้าพระองค์เจ้าหญิงน้อย หกพระองค์เจ้าหญิงดอกมะเดื่อ เจ็ดพระองค์เจ้าหญิงเลิศสตา
บรรพบุรุษ ของไทยแต่โบราณ ปกบ้าน ป้องเมือง คุ้มเหย้า เสียเลือด เสียเนื้อ มิใช่เบา หน้าที่เรา รักษาสืบไป